สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาทุกคนครับ ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและทั่วทุกมุมโลก แล้วก็แทฮังมิกุกครับ ทางเกาหลีนำเด้อครับ มา พับมะกอก โอ้ เฮินลินเด้อบัดเนี่ย
เสียงอะไร เสียง
มาติดต่อ มาติดต่อ ลาบไก่
เสียงเขียวล่ำล่ำ
มันหอม อันนี้ดีต่อสุขภาพทั้งหมดนะครับ ครับ ทำเพื่อกระแสมัน คำเตือน ก่อนเข้านอนห้ามกินนะ กระเทียม มันจะหายใจกันมันเหม็น นอนหันหน้าไปมัน
ลูกชายเหรอ